กินกันมั้ย
โอเคครับ ตอนนี้เราก็มากินซูชิหน้าเซเว่นครับผมมานั่ง
โอมากาเสะนะสองชิ้นสองชิ้นเฮ้ย
ใช่ครับ
สองสองชิ้นสองพันนะชิ้นละพัน
เอ่อดีครับชิ้นละพันครับ
ครับก็จะเป็น
อินเสิร์ตนั่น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 
ก็จะเป็นนะครับ เนื้อปูจากโอซาก้านะครับ แล้วก็จะเป็น
อ่า
เนื้อซูชิโรเป็นสาหร่ายจากวากาเมะ
ครับ ใช่ครับแล้วเราก็จะกินนะครับอ่าฉีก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 
เดี๋ยวเรา เฮ้ยเดี๋ยวเราเอาอันนี้ดูนะ
นะครับ
ไปโชว์อยู่จากฝรั่งเศสเลย
เดี๋ยวผมเซ็นเซอร์ครับก็ได้บีบลงไปนะครับ
เอาเยอะ
เออใส่หมดเลย
เดี๋ยวชิมเลยเดี๋ยวชิมเลย
นั่นแหละ
แล้วก็จะมีน้องแม็กซ์นะอยู่ด้วย
นะครับเพื่อนร่วม
เฮ้ย
เดี๋ยวเราเซ็นเซอร์นะก็นี่ครับ
วาซาบิ
วาซาบิใส่นิดเดียวนะครับอย่าไปใส่มากมันจะเผ็ดอันนี้จะเป็นคลิปโง่ๆเฉยๆพอพอพอเชี่ยมันเผ็ดอันนี้น่ะเผ็ดแบบเหี้ยเผ็ดน้ำตากูไหลอ่ะ
เนี่ยครับ
จริงหมดเรียนมันเผ็ดมากกูตายมึงจะร้องไห้นะ
พร้อมกันพร้อมกันพร้อมกันเขากูเปื่อยไปแล้ว
อุ้ยเดี๋ยว ครับจบกับคลิปนี้ครับ
ก็โอมากาเสะนะ
นะครับต่อไปเราก็
ไปหาดูของกินหน้ามอดีกว่า
โอเคครับเจอกันในคลิปต่อไปครับ